โอเคครับวันนี้เรามาอยู่กันที่บางเบิดกันอีกแล้วนะครับก็มีกิจกรรมอย่างหนึ่งตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายแล้วนะแต่ว่ามันมีความขิงกันนะครับ วันนี้เป็นวันที่คลื่นค่อนข้างที่จะเล็กนะคลื่นเริ่มเข้าวันแรกแต่ว่ายังเล็กอยู่นะฮะก็เราก็เลยมีกิจกรรมฮะ เราจะไปตกปลากัน <laughs> ตอนนี้ ทุกคนกำลังเตรียมเบ็ดของตัวเองอยู่นะฮะเป็นสายแบบว่า ไม่ถูกทางเลยสักสายหนึ่งนะเพราะว่าอย่างผมเป็นสายตกปลาบึกนะเขาเนี่ยพวกนี้เขาหัวหน้าเขาเป็น
ของผมโนหนึ่งอ่าวไทยครับ
อ๋อโดนหนึ่งอ่าวไทยฮะปลาทะเล <laughs> แต่วันนี้เราจะไปตกปลานิลกันนะครับ อันนู้น โรฮิงญาฮะโรฮิงญา <laughs> นี่โอ้โหมีชิงหลิวส่วนตัว เดี๋ยวเราจะไปตกปลากันนะปั่นเขี้ยวโนหนึ่งอ่าวไทยมากเลยฮะ อุปกรณ์ฮะไหนๆขอดูอะไรเอาอะไรมามั่งไม่รู้นะแบบ
ก็แนวชายฝั่งอะครับ
แนวชายฝั่งแล้วมีอะไร
ไม่ได้มีอะไรมาก มันอยู่ที่ฝีมือครับผมอุปกรณ์มันก็ส่วนประกอบ
ไปทางขิงซะแล้ว
เนี่ย
ชายฝั่งไอ้เหี้ยแต่พอยเราวันนี้คือน้ำจืด
ตกปลานิลนะเดี๋ยวเราลองดู
แบบว่าผมไม่เคยตกเลยนะปลานิลอะปกติ
เราถูกพี่วันนี้เราวัดถูก
ปกติเอามือเกี่ยวเอาเลย
เอ้ยเน่ เอาเดี๋ยวเราไปดูกันที่บ่อนะตอนนี้ขอเตรียมตัวแป๊บหนึ่งไป ทุกคนดูรถตกปลา ขี่มาจากบางสะพานนะ30-40 โลขี่มาได้ยังไงวะนี่ รถคอนเทนต์ฮะรถคอนเทนต์
พอแล้วครับตันกว่าแล้ว
หนูโหนหลังไม่ได้ป่ะพี่
ไปเราไปตกปลากัน โอ้โหสุดยอด
เหมาะไหม
โคตรได้ ไม่แล้วขากลับเราจะกลับไงเพราะเดี๋ยวปลาเต็มนี่เลยนะ
ปลาเลี้ยงสิง
เอา
ขวาถึงอ่ะ100 กว่าโลอ่ะ
ถึงแล้ว ภาพที่คิดไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหม กะมาโตขึ้นเต็มที่เลยเจออะไรเนี่ย
มาตกปลาเฉยเลย
ตกปลาตกกระไดตกกระไดพอโจร
มาเดี๋ยวเราดูมองก่อนว่าเราจะ นี่เราจะมาลุยกันนะโอ้โห เดี๋ยวดูที่ตกแล้วก่อนที่ตกแล้ว ครับ นะครับ เดี๋ยว
ลองดู
เราผสมเหยื่อก่อนนะครับ โนหนึ่งเท้าโนหนึ่งอ่าวไทยทำอะไรอ่ะเปิดเบียร์ซะแล้วโนหนึ่งอ่าวไทย
เคยเปิดใจแล้วมันเจ็บ
อุ้ยโอ้โห
เปิดขนมปังนะ
คำคม
เปิดใจแล้วมันเจ็บเปิดเบียร์ดีกว่านะ
เอ้ย
ผมเปิดขนมปังเลยนะ
ในระหว่างที่เราผสมเหยื่อนะดูนะเราทำเพื่อทุกคนอยู่ดูนะฮะเขาเอาตัวรอดเขาคนเดียวเขาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่คนเดียวเลยนะโอ้โหเขาขี้โกงเราเปล่าไม่รู้เนี่ย
น้ำลึกเท่าไหร่ที่
นี
ทุ่นอยู่ประมาณ
่
ประมาณ2 เมตรเนี่ยใช้ได้เนี่ยอันนี้ได้ตัวมั่งแหละ
2 เมตรนะ
เฮ้ยโอ้โหนี่เอาว่ะ
มีตัวมีตัว
พี่เขาดูทรงเขาดูออกอะ
เดี๋ยวดูแหมของนี้ดู ตั้มเป็นไงฮะตั้มอะไร
เราก็ไม่อยากโม้
เฮ้ยเราก็อยากโม้
เราอยู่เงียบๆดีกว่าไม่เปรียบเทียบกับใครอะ
แต่ว่าผมอยากไปลองใต้กอบัวตรงนู้นอ่ะ
มาโอ้
เพราะว่าผมเห็นมันโดดตูมใหญ่ๆหนักๆอยู่เอาเหยื่ออ่อยด้วย
เขาต่อให้ตั้งครึ่งชั่วโมง
ฮะ
เขาต่อให้ตั้งครึ่งชั่วโมง
ไม่ต้องรีบเหรอ
อุ้ยมีตีด้วยอุ้ยมีตีด้วยเหรอ
นี่ดูคันดูคันนี่เป็นไงตรงล่มพอดีโต
ก็ไรกูโกงไอ้
ไม่โดดไม่โดด
ไม่โดด
เฮ้ยไม่โดดเลยโอ้
มีแต่คนให้กูโกงไอ้เหี้ย
ไม่โดดด้วยอ่ะ โคตรขี้โกง
มึงไม่อ่อยเหยื่อกันเลย
โอ้โหมีอ่อยมีโอ้โห
ยังไม่อ่อยเหยื่อกันเลย
ไม่ต้องอ่อยแล้วไม่ต้องอ่อยไหม
เฮ้ยอ่อยไปอ่อยไปอ่อยไปเรียกกลุ่มหน่อย ไม่ทำไมแบบนั้นนะ ใหญ่เกิน
หนูตกปลาบ่อเป็นเปล่าเต้ย
อะไรหนาวเนี่ย
เฮ้ยโอ้โห ไม่ตีเป็นหรือเปล่าหรือว่าถนัดแต่แบบปล่อยนี่อย่างเดียวปล่อยเหยื่ออย่างเดียวเปล่าฮะปล่อยเหยื่อลงข้างเรืออย่างเดียวเปล่า
เอาตั้งแล้วโอเค
เออ
ลื่อเหลือง
ดู
นี่
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหอ่อยใหญ่เลยโคตรขี้โกงโอ้โหอ่อยใหญ่เลยดูมีหลักฐานนะครับ
โอ้โหมันก็ต้องอ่อย
ดิจิมอนฟุตปรินท์นะ โอ้อ่อยใหญ่เลยอ่ะโอ้โหตาย
ไอ้ตั้มยิ่งเงียบๆเผลอๆได้ก่อนนะ
ตามไงวะตามโอ้ยตามเปลี่ยนสูตรครับตามเปลี่ยนสูตรนะ ตามมาวะเป็นไงวะ
ไม่มี
เห็นที่กูบีบเหยื่อตะกี้เปล่า
ไม่มีตอดไม่มีตอด ลงเท่าไหนขึ้นมาเท่านั้นเลยฮะ
นะ
ไม่ปั้นแข็งไปมันไม่ละลาย
อ๋อ มันแข็งไป เฮ้ยโอ้โหโยนอ่อยแก้วโยนอ่อยแก้ว ไอ้โยนอ่อยโยนอ่อยปลาอิ่มแล้วมั้งเนี่ยไม่กินอ่ะ เฮ้ยเขามีเปลี่ยนเป็นขนมปังครับนี่เขาเปลี่ยน <laughs> สูตรครับ
ขนมปังมาเปิดหอดก่อนเลย
เขาเปลี่ยนเป็นขนมปังฮะอ่อยอีกแล้วกำอ่อยอีกแล้วเหยื่อจะหมดแล้วมั้ง
มันไม่เข้าฝูงโอ้โหมันต้องอย่างนี้แหละ
เฮ้ยอ่อยอีกแล้วอ่อยอีกแล้วอ่อย มือสวิงเรารอช้อนแล้วนะ บรรยากาศบ่อนะดีมากเลยตอนเย็นนะครับ เสียอย่างเดียวยังไม่ได้ปลา
ลบหน้าทำไมพี่ด่วน
เดี๋ยวดูเรามาดู ญี่ปุ่น <laughs> ญี่ปุ่นตกปลาช่อนฮะคนญี่ปุ่นมาตีปลาช่อนฮะนี่ โอ้โหฮะ
เดี๋ยวฟูอยู่
ฟูอยู่
ไปก่อน
เมื่อกี้เล็งตรงไหนฮะเมื่อกี้เล็งตรงไหน
นู่นเลยฮะ
เมื่อกี้เล็งตรงนู้นไอ้ในน้ำนะฮะ
ไอ้กังหันลมนะ
แล้วมันตีไปไหนฮะ
ออกซ้ายฮะ
ขึ้นฝั่ง
ต้นมะพร้าวอยากกินต้นมะพร้าว ฟูอยู่
โอ้ยโอ้ไม่ให้ดูด้วยไม่ให้ดู ปิ้นยังฟู
จาน ช่วยก่อน อันนี้ชัวร์กว่า
เอาจับไว้มือจับนี่ไอ้ตามมึง เอามึงอย่าไป จับมาจับมา
เหยียบ
เฮ้ยจับอยู่กูดึงอยู่กูดึงอยู่กูดึงอยู่
เดี๋ยวเหยียบน้ำเหยียบน้ำ
เอาไงเอาไง
ข้างไว้ครับ
เอาไง ความดิความวิ่ง นี่ไง โอ้ยครับ มาแล้วครับตัวแรกของเรา สุดยอดครับโอ้โห
วันบึก
เป็นไงฮะตัวแรกของเราโอ้โหนี่สุดยอดฮะโหตั้ม
โอ้โหแม่ง
มันเป็นผล
ยอด
ตีออกไปแล้ว
ที่อ๋อที่ตีขึ้นต้นมะพร้าวอะไร
ถูกต้องครับ ไม่ได้
ครับตัวแรกโทฟี่ของเรามาแล้วฮะ อาจารย์เหยื่อก็ใช้เขาของเขาด้วยนะยังกินเนี่ย
ไม่กินเลย เฮ้ย
ครับทุกคนครับ
เดี๋ยวมีโควต้าไปเอาโควต้า
เรา จะปิดคลิปแล้วนะ เพราะเรายอมแพ้
แล้วเดี๋ยวมองไม่เห็น
ไม่ได้เลยวันนี้นะด้วยอุปกรณ์เราไม่พร้อมด้วยนะ ไม่ใช่เราไม่เก่งนะแต่อุปกรณ์เราไม่พร้อมนะ มันมีดึงไปแก๊กเดียวเองดึงคันผมไปแป๊ดแล้วก็ หายไปนะครับคนอื่นก็เงียบนิ่งไปหมดนะครับเดี๋ยวฝากไว้ก่อนเดี๋ยวมาแก้แค้นใหม่ เดี๋ยวรอ เฮ้ยโหยเดี๋ยวขึ้นหมดแล้วเดี๋ยวมาลุยใหม่ขึ้นหมด เดี๋ยวเจอกระสือกู
ต้อง
โอเค
ไม่ต้องจ้องทุน
บ๊ายบายครับไป